หลังจากที่ให้กินไคโตซานฟาดฝาสีเหลืองประมาณสองอาทิตย์เห็นผลขึ้นกินหญ้ากะเก่งกับสัตว์ไว้
อืม
นะครับกินน้ำกะหลาย
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาเยี่ยมชมฟาร์มของคุณพ่ออัมพรนะจ๊ะ เป็นลูกค้าประจำที่ใช้ไคโตซานของเราเลย เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอบถามคุณพ่อดูนะจ๊ะว่าเพิ่นประสบปัญหาด้านไหนทำไมเพิ่นถึงได้มาใช้เป็นไคโตซานฟาสฝาสีเหลืองจ้ะอันนี้พ่อเป็นจั่งใดแหน่คะพ่อคือได้แบบว่ามาใส่เป็นไคโตซานฟาสแบบงัวมันมีปัญหาแนวใดแหน่คะพ่อ
เริ่มต้นงัวผอมก็ที่เรื่องงัวผอมก่อนเนาะเพราะว่าพอเห็นงัวกินหญ้าบ่ค่อยเก่งแล้วก็ในเบื้องร่างกายของเพิ่นมันก็ผอมๆเห็นซี่โครงวิตกว่างัวมันผอมหลายอย่ามันมีอันเป็นไปอย่ามันป่วยนะก็ไปพ้อไคโตซานพ่อก็ศึกษาเบิ่งฝาเหลืองเพิ่นว่าให้งัวอ้วนพ่อก็เลยเลือกซื้อไคโตซานฟาดฝาสีเหลือง
อืม เวลาพ่อผสมให้เพิ่นกินจั่งซี้มันกินเบิดบ่คะพ่อแบบว่ามันกินเก่งขึ้นบ่แบบอันดับแรกพ่อเห็นการเปลี่ยนแปลงเพิ่นด้านใดแหน่นะจ๊ะตั้งแต่ใช้ฝาเหลืองมา
หลังจากที่ให้กินไคโตซานฟาดฝาสีเหลืองประมาณสองอาทิตย์เห็นผลขึ้นกินหญ้ากะเก่งกับสัตว์ไว้กินน้ำกะหลายกะวิธีใส่ของพ่อกะใส่ใส่น้ำใส่บัวรดลาดใส่เฟืองลาดใส่หญ้าให้งัวกินหรือสั่นก็ใส่หัวอาหารเป็นบางครั้งนะครับแล้วก็บางเทื่อกะของพ่อก็ใส่น้ำในปอกไว้ให้เพิ่นกินหนึ่งฝานะครับ
อืม
ก็หลังจากหันมาสองอาทิตย์ก็เห็นเพิ่นอ้วนขึ้นนี่แหละครับสีสันผิวพรรณของเพิ่นก็เหลื่อมแตกต่างจากตอนบ่ทันให้กินหลายนะครับ
อืม